วันนี้เราจะมาสาธิตการใช้ Cleansing Cream นะคะ ใช้วันละหนึ่งครั้งนะคะ เมื่อใช้เสร็จก็นำไปแช่ตู้เย็น และคืนพรุ่งนี้ก็มาใช้ใหม่นะคะ ประโยชน์ของการใช้ Cleansing หนึ่งเช็ดทำความสะอาด ฝุ่นละอองแล้วก็เมคอัพนะคะ แล้วก็สองช่วยให้เราไม่เป็นสิวอุดตันนะคะ สิวเสี้ยนอะไรพวกนี้นะคะสามช่วยลดการ เป็นผื่นนะคะ หรือว่าเป็นผดอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะ หายนะคะ เพราะเราเคยเป็นนะคะเมื่อสองวันอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็เลยมาใช้ Cleansing ตัวนี้ค่ะ B A Cleansing Cream ตัวนี้นะคะ ใช้แค่รอบเดียวนะคะ หายเป็นผื่นผดเลยนะ เพราะว่า อากาศมันร้อนนะคะ เหงื่อไหลย้อย เหงื่ออาจจะ แพ้เหงื่อของเรานะ อาจจะเป็นผื่นผดได้นะคะ ก็ใช้ตัวนี้ก็ใช้ดีค่ะ แล้วก็ ห้านะคะ ก็คือ ทำให้เรานะคะ เวลาใช้ cleansing ตัวนี้นะคะ แล้วล้างโฟมเสร็จนะ แล้วเราก็ไปบำรุงผิวหน้าของเราด้วยการทาโลชั่นนะคะ ทาโลชั่นก็จะซึมเข้าสู่ผิวชั้นในได้อย่างรวดเร็วนะคะ แต่ถ้าเราไม่ใช้ cleansing cream กับโฟมล้างหน้านะคะ ก็จะทำให้เรานะคะ บำรุงผิวก็คืออยู่แค่ผิวชั้นนอกนะคะ ไม่ลึกไปถึงผิวชั้นในนะคะ ตัวนี้นะคะ หลอดใหญ่นะคะหนึ่งร้อยสามสิบกรัมนะคะ สาม ห้าศูนย์ศูนย์นะคะ สามพันห้าร้อยนะคะ ส่งฟรีทั่วไทยค่ะ วิธีใช้ก็คือ บีบมานิดเดียวก่อนก็ได้นะคะ หลอดนี้ใช้ได้คนเดียวนะคะ หลอดใหญ่นะคะ ใช้ได้คนเดียวนะคะ ก็ประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะคะ สองคนอาจจะได้สามเดือนนะคะ นี่นะคะ ใช้ประมาณแค่นี้ค่ะ หนึ่งเม็ดไข่มุกนะคะ แล้วก็แต้มนะคะ จมูก หน้าผาก แก้มสองข้างคาง นี่นะคะ ก็คือแต้มแก้มสองข้าง หน้าผาก คาง จมูกนะคะ นี่นะคะ ถ้าเหลือเราก็มาป้ายๆอย่างนี้ แล้วก็ถูมือ แล้วก็เช็ดจากด้านในสู่ด้านนอกนี่นะคะ นี่ค่ะ ไปอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นกำมือนะคะ ค่อยๆคลึงไปค่ะ ค่อยๆคลึงแล้ว ลูดๆไปอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้สำลีสองชิ้นนะคะ สำลีหรือว่า กระดาษเช็ดชู่เช็ดหน้านะคะ เราก็จะใช้สองผืนนี้นะคะ หลังจากนั้นก็จะเช็ดนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ มีทั้งแป้ง มีฝุ่นละอองเป็นดำๆนะคะ แล้วก็ที่เราทาคิ้วก็ออกนะคะ เห็นไหมคะ สนใจก็ ทักมาได้นะคะ R U N G at นะคะ มี at หนึ่งเก้าเก้าห้า หรือว่า ศูนย์หกสองสามเก้าสามสามสองแปดเก้า นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ส่งฟรีทั่วไทยค่ะ B A เป็นรุ่น รุ่นบิ๊กของ POLA เลยนะคะ รุ่นท็อปนะคะ ใช้ดีค่ะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ นี่ค่ะ เช็ด ได้ลึกนะคะ เนื้อครีมก็ซึมเข้าไป อย่างรวดเร็วนะคะ นี่ค่ะ ทำให้เราเช็ดได้สะอาดหมดจดนะคะ รุ่น Moistismo ก็ใช้ดีค่ะ ก็ราคาจะ พันนิดๆนะคะ มีหลายรุ่นสามารถสอบถามได้นะคะ นี่ค่ะ ไม่มีแล้วนะคะ เช็ดออกหมดแล้วค่ะ สนใจก็ทักมาได้นะคะ ศูนย์หกสองสามเก้าสามสามสองแปดเก้า ศูนย์หกสามสองสองหนึ่งเก้าเจ็ดแปดสอง นะคะ ส่งฟรีทั่วไทยค่ะ